เรียนรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีกับผมในนามของผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศและคณะกรรมการผู้ดำเนินงานโครงการสัปดาห์ห้องสมุดประจำปี 2558 ขอขอบคุณอาจารย์นครเผือกลำผลรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสัปดาห์ห้องสมุดประจำปี 2558 ในครั้งนี้ ห้องสมุดถือเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีความสำคัญต่อสังคมในด้านต่างๆ อาทิเช่นด้านการจัดการการศึกษาตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พ.ศ. 2542 โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและผู้เรียนแต่ละคนมีความต้องการหรือความถนัดที่แตกต่างกันก็สามารถมาค้นคว้าในห้องสมุดได้ ดังนั้นการเรียนในชั้นเรียน โดยมีครูเป็นผู้ถ่ายทอดให้ความรู้แต่เพียงฝ่ายเดียวนั้นย่อมไม่เพียงพอที่จะรอบรู้ในวิทยาการด้านต่างๆนะครับผู้เรียนจำเป็นต้องศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเองอย่างกว้างขวาง ห้องสมุดถือเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญที่ผู้เรียนใช้ในการศึกษาค้นคว้าเนื้อหาวิชาต่างๆได้ตรงตามความมุ่งหมาย ห้องสมุดจึงถือเป็นคลังความรู้ ศูนย์ความรู้ศูนย์รวมความรู้แหล่งวัฒนธรรม ของ สถานศึกษาหรือของชาติ และต้องเป็นแหล่ง วัฒนธรรมและแหล่งความรู้ที่คงอยู่และสืบทอดไปยังอนุชนรุ่นหลังจึงกล่าวได้ว่าห้องสมุดนั้นมีบทบาทสำคัญควบคู่กับอารยธรรมของ การเรียนรู้และเป็นเครื่องวัดความเจริญก้าวหน้าของประเทศนั้นๆได้ สำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี มีห้องสมุดกลางเป็นศูนย์กลางในการให้บริการรวบรวมและกระจายทรัพยากรสารสนเทศแก่อาจารย์นักศึกษาบุคลากรและบุคคลภายนอก สำนักวิทยาบริการได้เล็งเห็นความสำคัญด้านการจัดการศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จึงได้จัดทำโครงการสัปดาห์ห้องสมุดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ ดังนี้ 1. ส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาและคณาจารย์เห็นความสำคัญของห้องสมุด และรู้จักใช้ห้องสมุดในการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ 2. ส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษามีนิสัยรักการอ่านและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 3. ให้บุคลากรที่ปฏิบัติงานในห้องสมุดแต่ละโรงเรียน นำความรู้ที่ได้ ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อการปฏิบัติงานนั้นได้ 4. สร้างภาพลักษณ์ที่ดีแก่ห้องสมุดกลาง ให้เป็นที่รู้จักต่อชุมชนและท้องถิ่น สำหรับโครงการสัปดาห์ห้องสมุดประจำปี 2558 ได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 22 ถึง 23 มิถุนายน 2558 ภายในโครงการสัปดาห์ห้องสมุดมีกิจกรรมการอบรมเชิงปฏิบัติการของหน่วยงานต่างๆ ในสังกัดสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศจำนวนทั้งสิ้น 3 กิจกรรม หลักสูตรนั้นประกอบไปด้วย 1. กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรหนังสือทำมือสื่อการอ่าน ได้รับเกียรติจากอาจารย์นิตยาต่อประสิทธิ์กุล โรงเรียนบ้านดอนสูงสำนักเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราดมาเป็นวิทยากร 2. กิจกรรมค่ายรักการอ่าน Library Camp 58 ได้รับเกียรติจากนายอรุณแพทย์โอสถ และนายสุธี วูประเสริฐ นักวิชาการสำนักศิลปะวัฒนธรรมและพัฒนาชุมชน มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีมาเป็นวิทยากร 3. กิจกรรมหลักสูตรเชิงปฏิบัติการ หลักสูตร One Day Camp สนุกคิด สะดวกใช้สร้างสรรค์ได้ด้วย edltv ได้รับเกียรติจากอาจารย์ปิยณัฐบุญรอดลักษณ์ โรงเรียนประดิษฐ์ศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 1 มาเป็นวิทยากร วิธีการฝึกอบรมมีการบรรยายและเน้นการฝึกปฏิบัติจริง มีผู้เข้ารับการอบรมมาจากโรงเรียนต่างๆในเขตภาคตะวันออกอาทิเช่น จังหวัดจันทบุรีระยองตากเป็นต้น รวมผู้เข้ารับการอบรมทั้งสิ้นจำนวน 364 คน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมกราบเรียนเชิญ ท่านรองอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี เปิดโครงการสัปดาห์ห้องสมุดประจำปี 2558 ในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการท่านวิทยากร ท่านอาจารย์ที่ควบคุมนักเรียนมาด้วย แล้วก็ตัวนักเรียนทุกคน เนื่องจากวันนี้ท่านอธิการบดีมีภารกิจอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ มีประชุมสปช.ก็ได้มอบหมายให้ผม รองอธิการบดีมาทำหน้าที่ในวันนี้แทนนะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดี นักเรียนทุกคนที่มีโอกาสเข้ามามหาวิทยาลัยแห่งนี้ มหาวิทยาลัยแห่งนี้ กำลังพัฒนา ขึ้น อย่างต่อเนื่อง และก็ได้ทำกิจกรรมต่างๆมากมาย ในวันนี้เป็นการทำงานของสำนักวิทยาบริการโครงการบริการวิชาการให้แก่พวกประชาชนนักเรียนนักศึกษาของจังหวัดจันทบุรีและภาคตะวันออก กิจกรรมห้องสมุดวันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการบริการวิชาการของสำนักวิทยาบริการ ก็เป็นโอกาสดีอย่างยิ่งที่เราได้วิทยากรหลากหลายที่มีความรู้ความสามารถมาให้ความรู้แก่ท่าน ก็เป็นที่น่ายินดีว่านักเรียนของเราคุณครูของเราก็ได้มีประสบการณ์แปลกๆใหม่ๆ สามารถนำกลับไปใช้ที่โรงเรียนตัวเองได้ โครงการดังกล่าวนี้ดำเนินงานมาด้วยความเรียบร้อยก็อาศัยความร่วมมือจากฝ่ายจัดการฝึกอบรมคณะวิทยากรและก็พวกเราที่มานั่งเข้ารับการอบรมในวันนี้ ก็หวังว่าตลอดระยะเวลาที่ท่านมาอยู่นี้คงจะหาความรู้ตักตวงความรู้ต่างๆประสบการณ์ต่างๆนำกลับไปใช้กับโรงเรียนของตัวเองนำไปใช้กับลูกศิษย์ของตัวเอง นะครับ มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องในนามของมหาวิทยาลัยก็ต้องขออภัยไว้ด้วย และจะนำไปปฏิบัติแก้ไขต่อไป ท้ายสุดผมขอขอบคุณคณะกรรมการดำเนินงาน สำนักวิทยาบริการ คณะวิทยากรที่ได้เสียสละ มาร่วมมือกันทำงานให้โครงการนี้สำเร็จนะครับ บัดนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วผมก็ขอเปิดการ โครงการสัปดาห์ห้องสมุดประจำปี 2558 ต่อไป สวัสดีครับ